สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูอาหารว่างง่ายๆมาฝากทุกคนนะคะนั่นก็คือวุ้นนมเปรี้ยวค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะทำตัววุ้นก่อนนะคะ ใส่น้ำลงในหม้อนะคะเจ็ดร้อยมิลลิลิตรค่ะ ใส่วุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนวุ้นให้เข้ากับน้ำนะคะ หลังจากนั้นใส่หญ้าหวานอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใช้น้ำตาลทรายก็สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะแช่วุ้นทิ้งไว้สิบนาทีค่ะ ครบสิบนาทีแล้วเราก็จะนำวุ้นไปตั้งไฟนะคะ เราใช้ไฟกลางในการกวนวุ้นนะคะ พอวุ้นเดือดนะคะ แล้วก็ตัววุ้นก็ละลายหมดแล้วนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ นำวุ้นมาเทใส่จานสามใบนะคะ ในปริมาณที่เท่าๆกันค่ะ หลังจากนั้นเรานำสีผสมอาหารใส่ลงไปนะคะ เมื่อเราผสมสีได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้วุ้นเซตตัวนะคะ จะวางไว้ที่อุณหภูมิห้องหรือว่าจะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ตอนนี้วุ้นก็แข็งตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดวุ้นเป็นชิ้นเล็กๆกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้วุ้นสามสีมาแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาจัดเสิร์ฟพร้อมกับนมเปรี้ยวนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกการแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทนมเปรี้ยวลงไปในแก้วหรือว่าในถ้วยที่เราจัดเสิร์ฟนะคะ ตอนนี้วุ้นนมเปรี้ยวก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ